หลังใช้เวลาในการก่อสร้างนานถึง สามสิบสอง ปี ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักบริหารงานออกแบบและก่อสร้างเทศบาลกรุงไทเป ได้ออกใบอนุญาตใช้งานสนามกีฬาเบสบอล Taipei Dome แล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานายจางว่านอันผู้ว่ากรุงไทเป เชิญผู้สื่อข่าวมากมายร่วมสำรวจสนามกีฬาดังกล่าว ผู้สื่อข่าวเผยว่าประชาชนวิจารณ์ว่าลูกเบสบอลอาจจะถูกกลืนไปกับสีที่นั่งที่มีสีดำสลับกับสีขาว ซึ่งอาจส่งผลต่อการแข่งขันของนักกีฬา นอกจากนี้ยังมีแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์ว่าจอถ่ายทอดสดเหนืออัฒจันทร์มีขนาดเล็กจนเกินไป ด้านจางว่านอันผู้ว่ากรุงไทเปเผยว่าหากมองจากภาพถ่ายอาจจะดูเล็ก หากได้มาสัมผัสจริง ขณะใช้วิดีทัศน์คุณภาพของภาพและเสียงก็ดังและชัดเจนมากด้วย อย่างไรก็ตามได้มีการหารือกับผู้รับเหมาเพื่อปรับเปลี่ยนขนาดจอภาพแล้ว สนามกีฬาที่มีคุณภาพต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของแฟนบอลและนักกีฬาเป็นอันดับแรกต่อกรณีป้ายแสดงทางออกและสีเก้าอี้บนอัฒจันทร์ที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัยและการแข่งขันของนักกีฬานั้น เทศบาลกรุงไทเปได้รับเรื่องพร้อมหาทางแก้ไขแล้ว จางว่านอันเผยว่าสำหรับเก้าอี้และป้ายแสดงทางออกนั้นอาจมีการหาวัสดุมาคลุมในส่วนที่เป็นสีขาวเมื่อมีการแข่งขัน เทศบาลกรุงไทเปเผยว่าข้อบกพร่องของสนามที่ตรวจพบทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด รายการในเดือนพฤษภาคมได้รับการแก้ไขทั้งหมดแล้ว สนามกีฬาแห่งนี้รองรับคนได้ทั้งหมด สี่หมื่น คนหากเกิดเหตุฉุกเฉิน สามารถลำเลียงผู้คนทั้งหมดไปยังที่ปลอดภัยได้ภายในเวลา สิบห้า นาที ทั้งนี้หลังจากมีการแข่งขันนัดทดลองสนามในวันที่ เก้า พฤศจิกายน จะมีการนำ feedback จากนักกีฬาไปปรับปรุงสนามอีกครั้ง หลังปรับปรุงจะเปิดให้ประชาชน หนึ่งหมื่นสองพัน คน เข้าชมในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ธีรวจาง ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน